สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูการทำการ CopyTrade กันนะคะสำหรับ MTrading นะคะ เมื่อลูกค้าเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ หลังจากล็อกอินเข้ามาแล้ว ให้กดตรง Change Type Investor Type นะคะ ตรงนี้เนาะ เปลี่ยนเป็น Copy Subscriber นะคะ กด Save Change หลังจากนี้ก็คือบัญชีจะเป็นบัญชีของผู้ติดตามแล้วนะคะ โอเค แล้วคราวนี้ให้เราไปกดคำที่ว่า invest นะคะ หรือภาษาไทยจะเป็นคำว่าลงทุนนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าที่โชว์ Master หลาย ๆ ท่านนะคะ ให้กดคำว่า fxsociety นะคะ พิมพ์ลงไปว่า fxsociety นะคะ หรือว่าพิมพ์อย่างนี้ก็ได้นะคะ society 1 fxsociety 1 นะคะ กดหานะคะพอเจอ Master แล้วนะคะ ให้คลิกที่ตัวชื่อ Master ได้เลยนะคะ แล้วก็จะขึ้นเป็นข้อความของ Master ขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นข้อมูลของ Master นะคะ ให้คลิกตรง Copy Now หลังจากคลิก Copy Now แล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาให้เลือกบัญชีที่เราจะใช้ในการติดตามนะคะ ก็สมมติว่าใช้บัญชีนี้เนาะ โอเค ให้ใส่ minimum investment ของทางอาจารย์ดิวอยู่ที่ 700 เหรียญนะคะ แล้วให้กด next step เนาะ แต่ถ้าอันนี้บัญชีนี้จะยังไม่มีเงินนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะกดเป็น next ไปก่อนนะคะ หลังจากกด next แล้วนะคะ ก็จะมาเจอหน้านี้ก็ให้กด next อีกหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้แนะนำนะคะ ถ้าเป็นลูกค้าที่มีเงิน 700 เหรียญเพื่อความ safe นะคะ ให้กดเป็น 0.01 นะคะ เราเลือกเป็นที่ว่า lot allocation นะคะ fixed lot allocation แล้วก็ให้กด next ได้เลยนะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นข้อมูลต่างๆ ว่าเรามีการติดตามเท่าไหร่นะคะ ปกติแล้วเนี่ย ตรงที่จะเห็นของเฟิร์นเป็น0เหรียญนะคะ แต่จริงๆจะขึ้นเป็น 700 เหรียญนะคะ เมื่อลูกค้าใส่ 700 เหรียญเข้าไปเนาะเห็นไหมคะ ตรง investing amount อะค่ะ ตรงนี้จะเป็น 700 เหรียญนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น fixed lot allocation แล้วก็กด accept นะคะ and invest ได้เลย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาว่า congratulation นะคะ go back to account ได้เลย เพื่อเช็คว่าเราติดตามหรือยังให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะเจอว่าเรากำลังติดตามเป็น Master Trade ของ FX Society อยู่นั่นเองนะคะ ตอนนี้ยังติดตามไม่ได้เพราะว่าเงินไม่ถึงนะคะ <laughs> ยังไงก็ถ้ามีข้อสงสัยไงก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะคะ